นะครับ ช่วงนี้ก็จะ เป็นการ มอบโชคนะครับจากทางท่านผู้บริหารระดับสูงโดยเฉพาะท่าน ซี อี โอ ของเรานะครับวันนี้ท่านสุขเทพจันทร์ศรีชวรานะฮะจะมามอบโชคระหว่างรอมอบโชคเดี๋ยวถ่ายภาพทีมงานก่อนครับทีมงานคุณภาพเพราะเราต้องรอตัดเบี้ยก่อนครับมีอีกประมาณหนึ่งกรมธรรม์ถึงสองกรมธรรม์ที่ต้องตัดเบี้ยเพื่อเข้าระบบของมิตรแท้ประกันภัยในค่ำคืนนี้ทุกยอดการซื้อกรมธรรม์นะครับมีโอกาสมีสิทธิ์ร่วมลุ้น มีสิทธิ์ร่วมลุ้นนะครับ โทรศัพท์ SAMSUNG Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีเมื่อวานครับผมซื้อเบี้ยแค่สี่ร้อยกว่าบาท โชคดีสุดๆจับได้รางวัล Samsung นะฮะ Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี นะฮะมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาดูครับว่าค่ำคืนนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครแล้วเบี้ยเขาซื้อไปในราคาเท่าไหร่กับบูธมิตรแท้ประกันภัยอดใจรออีกสักครู่หนึ่ง อดใจรออีกสักครู่หนึ่ง <laughs> อดอดใจรออีกสักครู่หนึ่งพอดีพี่ผออ๋อโอเคโอเคมาแล้วนะฮะอดใจรออีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะครับ โอเค ทีมงานพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับบัญชีเรียบร้อยนะ บัญชีเรียบร้อยไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะนาย
ครบหมดแล้วครับครบหมดแล้วนะฮะ อ่า ตอนนี้นะครับตอนนี้ ซี อี โอ ของเรานะครับท่านประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวราและคณะผู้บริหารระดับสูงนะครับนำโดยท่านรองสรศักดิ์นะครับท่านรองนิพนธ์จะมาร่วมกันมอบโชคให้กับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้กับ SAMSUNG Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณ ณัฐนิชาโชติพงศ์โอ้โหซื้อเบี้ยมิตรแท้ไป หกพันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับผมเธอโชคดีจริงๆนะนี่คือผู้โชคดีของมิตรแท้ในค่ำคืนนี้ SAMSUNG Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี นะครับ อ๋อ อ่า สองบวกสองบวกเบาๆนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอรับโชคจากมิตรแท้อีกครับ SAMSUNG Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
ต้องแล้ว จะให้จะให้ยก
อันนี้คือผู้โชคดีของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลทุกๆยอดซื้อ ทุกๆยอดซื้อกรมธรรม์ของมิตรแท้ประกันภัยครับ นี่นี่นายมอบโชคให้นะครับคุณณัฐนิชาเชิดพงศ์นะครับนางสาวณัฐนิชาเชิดพงศ์เป็นผู้โชคดีของเราในค่ำคืนนี้สุดยอดจริงๆเลยด้วยมูลค่าการซื้อกรมธรรม์สองบวกกับมิตรแท้ลดไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเบี้ยเพียง หกพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นแถมยังได้ Samsung Galaxy A ห้าสิบสาม ห้า จี มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่เมื่อท่านได้ไปแล้วตรวจสอบดูด้วยแบตเตอรี่ท่านมีหรือเปล่านะ มิแท้ให้พร้อมนะครับแบตเตอรี่แล้วก็สายชาร์จนะจ๊ะโอเคแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่เดิมนะครับฮหกโซน ซี สี่ กับมิตรแท้ประกันภัยเพื่อนที่จริงใจและเปิดเผย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับบ้านนะ